สำหรับระยะเวลากว่า สี่ ปีนะคะ ที่คุณพ่อได้รักษา โรคประจำตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามา ก็ต้องบอกว่าโรงพยาบาลรามาเนี่ยเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของเรานะคะ ทุกๆครั้งที่มามันมีมันมีความหวังค่ะ มัน ถึงเราจะรู้ว่ามันเป็น ความหวังที่มันอาจจะไม่ได้ เกิดขึ้นได้ ถึงเราจะรู้ว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่คุณหมอแล้วก็ทีมพยาบาลทุกๆท่านนะคะ ก็คอยให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำ ในการดูแลคุณพ่อเป็นอย่างดี คุณหมอทุกๆท่าน คือ คือผู้มีพระคุณนะคะ ที่ที่ทำให้การดูแลรักษาคุณพ่อไม่ได้รู้สึกถึงความ เจ็บปวดหรือว่าความทรมาน ทุกๆท่านมิ้งรับรู้ได้เลยว่า พยายามช่วย ช่วยให้คุณพ่อสบายตัว สบายใจ สบายกายมากที่สุดนะคะ แล้วก็ มันไม่มีคำพูดไหนค่ะ ที่จะบอกได้มากกว่าคำว่าขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจจากครอบครัวของพวกเราค่ะ
สำหรับแม่นะคะ มีความมั่นใจในโรงพยาบาลรามามากค่ะ เพราะว่าแม่ก็เป็นคนหนึ่งที่จะเป็นคนไข้ของที่นี่ ตลอด สามสิบ ปีอะ ที่ที่รักษากับรามามาเนี่ย เพราะฉะนั้น ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยว่าว่ารามาจะดูแลอย่างดีแน่นอน
ครอบครัวเมฆรุ่งโรจน์นะคะ ก็ขอขอบคุณทีมคุณหมอ ทีมพยาบาล ทีม เวชศาสตร์ครอบครัว ทีม palliative นะคะ ทุกๆคนเลยที่ ให้คำปรึกษาคำแนะนำต่างๆ นานานะคะ ขอบคุณจากใจมากๆเลยค่ะ ก็หวังว่าแบบการที่เราได้ถ่ายทอดเนี่ย มันจะเป็นผลดีกับครอบครัวอื่นๆเหมือนกัน เป็นกำลังใจให้ครอบครัวอื่นเหมือนกันด้วยนะคะ ที่กำลังเจอเรื่องแบบนี้อยู่เนี่ย
ขอบคุณนะคะ